<laughs> แม่มีคนจำว่าผมเคยพูดคลิปแรกว่าอย่ากลัว AI มันสู้เราไม่ได้ ก็จริงนะฮะในตอนนั้นน่ะมันสู้เราไม่ได้ นะฮะผมก็เลยบอกลูกหลานว่าให้เขียนรูปไป อย่าไปสนใจของเรามันคือของดีอยู่แล้วนะรูปวาดเรามีอารมณ์มีความเป็นอัตลักษณ์ แต่ AI มันออกมาเยอะๆเห็นไหมคนสั่งให้ AI ทำนู่นทำนี่แต่ออกมารูปเหมือนกันหมดเลย feeling เหมือนกันอารมณ์เหมือนกันหมด นะสีสันบรรยากาศทุกอย่าง เหมือนกันเหมือนกันหมด คนสั่งแตกต่าง นะแตกต่างคนแต่รูปเหมือนกัน นะเหมือนกันในอารมณ์นะต้องเข้าใจนะถ้าดูศิลปะลึกซึ้งก็จะรู้ว่าอารมณ์ของ AI กับอารมณ์ของคนวาดรูป10คนแตกต่างกัน อารมณ์ของ AI 100คน1,000คนเหมือนกันนะอันนี้ตอนแรกณเวลานี้ผมเห็น AI มันพัฒนามากขึ้นผมเลยเป็นห่วงลูกหลานนะว่า ข้างหน้า ถ้าเราทิ้งมัน เราทำไมไม่เอา AI มาเป็นทาสเรา เราอย่าปล่อย AI มันพัฒนามากขึ้นหรือมีคนฉลาด หรือมีคนรู้เรื่องงานศิลปะดีขึ้นเข้าใจอารมณ์สุนทรียภาพของงานศิลปะในระดับพัฒนาการหรือสูงขึ้นแล้วใช้ AI เป็นเครื่องมืออย่างเงี้ยเราทักษะที่เราเรียนอยู่ก็จะแพ้มัน ผมไม่รู้หรอกว่าข้างหน้ามันจะเป็นอะไรแต่ผมรู้มันเปลี่ยนแปลงเหมือนคัดเอาลงหนังต้องจำนั่นขนาดเป็น งานพาณิชย์ศิลป์นะ มันยังเปลี่ยนแปลงเลยจากการเป็นนักคนวาดรูป ทั่วประเทศ ตกงานหมด แล้วใช้เครื่องจักรหมดเลย เห็นไหมใช้พิมพ์ใช้คัดเอา ป้ายโฆษณาต่างๆถูกเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องจ้างคนมานั่งวาดรูป เนี่ยอันนี้คือ สมัยก่อนก็มีคนคิดแบบนี้ว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปได้สุดท้ายมันเป็นไปได้ AI ก็เหมือนกันผมก็เลยต้องบอกเตือนอีกคลิปนี้เป็นคลิปที่แบบสบายๆคุยสบายๆเท่านั้นเองและเตือนลูกหลานเท่านั้นเองว่าต้องระมัดระวังมัน ใครที่มีทักษะฝีมือดี นะฮะ เขียนรูปทักษะฝีมือดีต้องพัฒนา ความคิด นะให้ทัน AI แล้วก็นำมาบวกประสานคือป้องกันไว้ก่อนอย่าไปเขียนเดิมๆคิดเผื่อไว้หน่อยลูกหลานนะเพราะมันมีคนที่เก่งศิลปะมีสองอย่างหนึ่งคือ เขียนรูปเขียนมากเข้ามากเข้าจนกระทั่งเข้าใจสุนทรียภาพระดับสูงได้กับอันที่สองคือไม่ต้องเขียนเลยแต่เรียนรู้จากการเห็นจากการเข้าใจไปดูงานศิลปะทั่วโลกไปดูทุกเรื่องจนกระทั่ง ความคิดเขาสุดยอดที่สุดนั่นคือรสนิยมของเขาดีแต่ทักษะเขาไม่มีนั่นแหละคนเนี้ยจะเอา AI มาใช้ ดังนั้นเราต้องระวังเราต้องระวังผมเตือนลูกหลานให้ระมัดระวังท่านเอง นะอย่าทิ้งเพราะว่าผมแก่แล้วเดี๋ยวลุงก็ตายแล้ว ตาแก่คนนี้ก็ตายแล้วมาคิดอะไรไม่ได้หรอกแต่เผื่อลูกหลานไว้เท่านั้นเองว่า โลกข้างหน้าต้องอย่าประมาท นะอะไรที่มันโผล่เข้ามามันอาจจะมา เหนือกว่าเรา เราจะทำยังไงจัดการให้มันเป็นทาสเราดีกว่า นะฮะ เอาครับ <laughs> แค่นี้เองไอ้แก่เป็นห่วง